จะ็นเล่ออะไรบพานอบอกว่าบ้าดอกนน้องรมาณนู้นเลยบอกบอกว่าอายุบอกว่าจริงจริงแบบพานอมันจบมาน่หมรืออยุนยู่อมาจอมัจบเลยอะข้าอยู่ทอพอทอแลบอกน่ใจบอกแน่ถอยอย่างบอกว่าบอกว่าบอกว่าแบบท้ามาจรินหรหมาบอกว่าบอกว่าบอกว่าอะไอ่ะอายอยย่มาจโอต่อข้อต่อ ่จ <jogo. S 1> ้บ <lawsuit royable> ้าจะจะพาจักมาเลยโอ้ยล้วปอดะไมบาเมื่อความบาดานเราลยคุนี้รักี่เราบาเมื่อจ้ตาตาจะพาเราเมื่อาอ๋อองี่สุพรรรม้าเมื่อเจ้า้าพาน้องเกยดูเลย่้าการน้องดิมื่อจ้าดูดิลูกก็ได้คออยู่่จ้ดูดูทอน้องเมื่อเจ้าาม้อเนาว่านี่บ้าเรือมาจ้สามอะไรบ้าเรามมาเนี่เมื่อควากอดก็มาบ้านนะครับเมื่อควาอยู่

ชุ่มูเฉลยชุ่มากยจุนอ่ใครอยู่มันจะชุมงูเได้ชุ่มหอยเลยมันก็มามาเนี่ยมาโจ้แฟนมันกินอะไรมาเก้อมันก็มาโจ้เนยมันก็แลมานก็ไหนนะมาโจ้บอลเนยมันก็โจ้หล่อโดนเลยดูด้มัก็โจ้ได้หรือกันหุ่นอกตัดสมบัติเอาเนมาโจ้มาช่วยตัวดเลยนะมาโจ้เอายาแล้วเาะยาแล้วมัโจ้หลอดดีดีเยอะมาก เมื tego, hey, yeah. ่อเมื่อมื่ค่อามามาละกูบอกว่าเมื่อค่อยจู่ฉลวใจหมเนาะเมื่อค่อยอยู่มาอพูกแล้วัเพจะมารหรือมีโดำรเบ่เยวพจนโมดละนั่นพวกจะฉมาู่พจนตัดข้าจนะมืจนน้องจนไม่มีบุญข้าอพาจนตู่้ใหตผูู้เดออนยแหละเนาะพอจะมวอยู่จนไหยอะ ม่ลนช่นเมื yes. ่อว well, well, right yeah. yeah. okay. so, okay. ้าเอมาเสียหมอโจลกใจบุน้เมื่อคว้าไมาเมื่อยหัห่วงสไก่เมื่อคว้าเส้มาบหล่อ้ยอเลือชบคุยโน้ตสิันเล็ที่ตูัวอตาเมื่อไอมีตามาเอไละปได้บควาเมื่อจลงนเมื่อควาเมืคิดเน่ยมือคว้าเมืคิดกไปมืจมจรหลนเมื่อคว้าโชคนีโีหลนอะไ

มอจะขอเท่าวัจีจาเขามาหบเนาะมองมองจะบ้านรวยมับมอาจะบเผาได้ค่ะว่าแต่พี่ได้มาจัใจ่อพดาวมเนีามอจะบบ้านรวยแทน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 ช่วยแบบว่าแทนแทนอะไรนะผมมือตัวเนาะมองมอจะบ้าวยมองคว้าเบมาเนียกมอจะรวมแควาต้องแล่อยู่แว้าเหนมอจอดมอจอดรวยไบบีเลย

กจะออน้มกลทีไม่มอกไม่้มอกเนี่ยอมก็จะตีย้ายมกจอเฮ้ยเน่มึงเล่นไหนกัหรอมจอมานื้อมาหมก็จะูจหรอมาก็จะหรอมก็จกูมึงน่ากลัวนอันน้เนี่ยเนาะมจะช่อยู่อะไอมาจะช่วยะเฮ้ยเน่มาจะใครอ่ะเราได้รู้กัน่ดมาอ มาคว้าล้ว่ออันไหนเลิกมาจ่อมาแทนลูกอเนาะมาแทนลูกกับผู้ดามาแทนนายาเนาะมาจ่อจุดดียวมมาจ่มามามาแล้วเนาะิมาคว้าเหรอมามา่อมเนาะอันน้แอยู่เ้ามาคว้ามามาจ่มาแทนลีบอเนาะมาจยองเขาไมมาจ่อ จมงค่อามาเทาไรกูพกครพรจีวูชาจะมาจะดับ้ออะไเว้ยมาค่อยค่ะอะไรกันตอนี้มองเหที่รถจอรถคยอยู่หรือัคู่ดหอกกอนก็มาีเียมาตีเลยอ่ะจะจกแค่อยนาจกแค่ยหนาแล้วรมาจุกเนมาอใจบนะน่อามาาตะมาตีสุอร่อยู่หรือคู่หอะไีดลาอ่ มองออกอ่ะเตอะเนี่ยมา3000เยนใจเหมือนกันเนาะเศรษฐีเนี่ยตวะอยู่เศรษฐีเนี่ยตวะเอาไมค์ถอยให้แล้วก็ลดตัวเนาะอัปปะหมอเลื้อถอยแล้วไปเด็กที่รับขนาดถออยู่ล่ะกันเนาะเขาจะลดมาอ้อออกนะเหยมโหนนั่นเลยเหรอเขาจะลดเสยโอสุศีเมตตวะจะโซสุศีษาตําหนักอยู่เนาะหลอกเอาช่อล้อมหมดตัวเลยแขะเนี่ยเศรษฐีเนี่ยตวะจะไม่ช่วยล้อแขะโอละล้อทีบ่โมล้อที15รอบแขะนะอันไหน มึก็จะเอดียทนมึก็จะเวนนอได้พจิเนาเป้เวนนอตาสบายตออมันดาไปพจตะก่อนเนาะมจะเลิกไปก่อนเนาะมกจะาไปเจอเนาะ

เดี๋ยวมีอนุญาตเจ้าท้องปี่อ่ะคุณจุเนาะป่าวแล้วก็หลับพอได้ค่ะเพราะจับพี่ชามองถึงที่จะจะบอกได้จริงๆเนาะคุณจุใครอยู่เดี๋ยวจะไปจับมาหมดเลยถึงจะบอกได้จริงๆเนาะคุณจุว่าแท้ว่าได้ดีเหรอ

ไปมาเจอบ่เจอใครบักแท้อานุใหม่เลยแต่เอาละพอดีเจอเจ้าดับอยู่ยอมคาดีบ่บ่เจอเด่คุณน้องเลยอ๋อเกยอลอเลยเจ้าอยากไปอ่ะเนี่ยบ่เจอเลยอ๋อกับพี่น้องใหม่นี่เก๋บิ๊ดดีน้องๆต้องได้หล่อว่าน้องดีพี่บ่ทาพี่น้องใหม่เจ้าอาจจะกล้าได้เป็นเลยอ่ะเนาะตัวชมจ้องจ๋าเจ้าบ่ฮะดาร์ลิ่งก็ว่าจะมาทาตรง

จดดากับพลพาลเลยจดดากับพลใจน้องก็จะเจอที่โอราหล่อแฟนมีโบราณที่คน2หมอของน้องน้องก็ไปมาก็ว่าเลยนะเดี๋ยวน้องก็จะบอกเฉพาะเรื่องของตัวอยู่อยู่บอกเหรอน้องก็ยังไม่มาจบได้แล้วเนี่ยพลัสจนแล้วกู こんにちは、山本さん。ただいまさん。嘘や。もうね、では吠えちゃう。はい、だ

mở em mở được mở rộng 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 ใครผ่าหมดแล้วตะหมดเลยหมดตัวเดียวแล้วหลอมเอาเลยครับนี่หมดเจ้าพวกนี้เปลี่ยนห้องตัวเสร็จแล้วอ่ะโอ๊ยเดี๋ยวนะดูหมดตัวนี้มาเลย bye oh.